อีกหนึ่งฟากฟ้าชวนท้าทาย ว่ามันหมายอย่างไร ใครบ้างเคยไปเห็น โลกนี้ แปลกจัง
จะช่วยใครขนาดนี้ แล้วพ่อท่านพาเราเนี่ยดูที่มาสร้างตึกให้อยู่ฝนตกก็ไม่เปียกมานั่งฟังธรรมกันได้มาทำอะไรกันได้คือความคิดของเราก็จะเปลี่ยนไปนะมันจะไม่เป็นแบบที่เราเป็นนะ ถ้าเราสละตัวตนออกได้นี่เราสละเป็นโสดาบันมันก็จะทิ้งได้ขนาดหนึ่งมีความรู้ขนาดหนึ่งมันสะอาดขนาดหนึ่งอ่ะจะรู้ขนาดหนึ่งแต่ถ้าเราสะอาดได้มากนะเราก็จะช่วยคนได้มากแต่มันต้องใช้เวลา แล้วจะมีความเจริญก้าวหน้าตรงไหนรู้ไหม เราจะสบายไง เราจะไม่สุขไม่ทุกข์ไงจะสบายโหชีวิตนี้นะเอาออกเนี่ยมันสบายเอาเข้านะเขาเรียกว่าเนกขัมมะ แล้วถ้ามีใจที่ยินดีด้วยนะมันจะยิ่งสบาย แล้วเวลาของเราที่เหลือเราก็จะทำอะไรทิ้งไว้ในโลกนี้ก็ทำไปสิ จะทำแนวไหนก็ทำไปสิแต่ถ้าไม่เอากิเลสออกนะทำแนวไหนก็จะวกกลับมาหาตัวหมด ใช่ไหมไม่ว่าจะไปทำโรงงานอุตสาหกรรมผลิตนู่นผลิตนี่ก็จะวกกลับมาหมดเลยนะ ความคิดนี่แหละมันเหมือนวาดเสือให้วัวกลัว หลายอย่างบางคนเนี่ยคิดมากนอนไม่หลับแต่เรื่องนั้นมันไม่ได้ยากอะไรเลยเพราะโยนิโสมนสิการไม่เป็นไงเพราะจิตตัวกลัวตัวกลัวเนี่ยหลายอย่างนะ เขาจึงเรียกว่าอสุรกายไง กลัวเรื่องธรรมดากลัวจิตเราจะเปลี่ยนไปยิ่งเปลี่ยนไปมันยิ่งดีใช่ไหมทุกวันนี้เราละอบายมุขมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดี เราใส่เสื้อเก่าๆแล้วนี่มันดีหรือไม่ดี เราไม่ทำงานหาเงินมาให้ตัวเองแล้วเนี่ยใช้เงินเท่าที่มีเนี่ยมันดีหรือไม่ดีแล้วถ้ามันหมดยิ่งกว่านี้มันจะดีหรือไม่ดี หมดตัวหมดตนเนี่ยมันจะดีไหม แต่พอมันจะหมดทีไรกอดไว้ปั๊บ พอมันจะหมดทีไรกอดไว้ปั๊บ นะ กอดแน่นด้วยนะ ทำเป็นท่าดีเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครมาติเราไง นี่แหละคือการรักตัวละตน พอมันรักมากก็มันก็กอดรัดเอาไว้มันก็ห่วงมากมันก็กลัวไง ประตูเวลาเข้าห้องอะเปิดตรงไหน เปิดประตูจับลูกบิดใช่ไหม จับกิเลสจับตรงไหนจับที่ความรู้สึกแล้วตามความรู้สึกว่าความรู้สึกตัวนี้เป็นตัณหาแบบโลกียะหรือเปล่า ถ้าเป็นโลกียะพิจารณาละออกเว้นออกถ้าจับตรงนี้เป็นโลกุตละจับแล้วเออจิตเราดีๆขึ้นแล้วนะจิตเรานี่หมั่นเพียรแล้วนะเออเติมอีกเติมอีกเติมอีกจิตเรานี่รับผิดชอบแล้วนะเติมอีกเติมอีกเติมอีกมีคนถามว่าเออพ่อท่านเนี่ยต้องระวังเรื่องอะไรท่านตอบทันทีเลยนะเราฟังดูระวังสามเรื่องหนึ่งระวังขี้เกียจ สองระวังลบหลู่คนอื่น สามระวังไม่รับผิดชอบในหน้าที่แล้วท่านก็อธิบายว่า ขี้เกียจเนี่ยมันมันแทรกซ้อนไปหมด เล็กๆน้อยๆเออไม่อยากทำเฮ้ยขี้เกียจหน่อยมันจะแถมมันต้องระวังไว้ลบหลู่คนอื่นคือมันรู้มาก มันรู้เยอะรู้อะไรไปหมดเดี๋ยวมันไปจะไปดูถูกคนต้องระวังไว้เดี๋ยวมันจะลบหลู่คนอื่น แล้วสาม ท่านไม่ได้เรียงอย่างนี้หรอกท่านพูดลัดๆถึงมาเรียงมาเอง ระวังกลัวไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ คือหน้าที่ของท่านเนี่ยมา มาทำงานเรื่องศาสนามาเอาศาสนาพุทธคืนมาท่านบอกท่านสัญญาไว้เรื่องนี้ท่านจะมาเอาเรื่องศาสนาพุทธอย่างอื่นกลัวไม่รับผิดชอบหน้าที่ไปเพลินทำอย่างอื่นค่ะ ฟังแล้วมันรู้สึกว่า ขนาด เป็นพระโพธิสัตว์ ระดับนั้นมันยังตามไปแล้วเรามันจะไม่ตามเลยหนึ่งขี้เกียจไหม นึกว่าไม่ขี้เกียจแหละจะได้ให้ ให้ไปโยนิโสมนสิการใหม่ สองลบหลู่คนอื่นไหม อย่าน้อยไปน้อยไปนะ น้อยไปนะเห็นอะไรมันจะบอกว่าเราดีเราถูกเราเก่งอ่ะเดี๋ยวมันก็ดูถูกคนอื่นอ่ะ สามไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ตอนนี้เรามีหน้าที่อะไร ทำตัวเองมาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็บอกว่าจะมาพ้นทุกข์ใช่ไหม จะมาพ้นทุกข์จะมาพ้นสุขจะมาพ้นทุกข์จะมาพ้นสุขเอาทุกข์มาคิดได้ทั้งวัน เอาสุขมาวนเอาทุกข์มาวนนี่มันรับผิดชอบแต่หน้าที่ป่ะ ที่กมาก็พูดไปไงบางทีตัวเองก็เป็นนะมันก็พูดไปไงไอตอนรู้มันพูดมันนะไอตอนเป็นมันไม่รู้เรื่องนะมันก็วนงง
ใช่เป็นของต่ำทรามยามเหยียดไปถึงไหน ศึกษา พาดู ให้รู้แก่ใจ ใครบ้าใคร